นะโอเคต่อไปเป็น จี พี ศูนย์สอง กับเบลโอเคเบลนี่เป็นตัวใหม่เนาะ เบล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 ของซีรีส์บาบาทอส โอเค เบล มาแล้วครับผม เอ่อเบล กันดั้มเฟรมเครื่องแรก ที่ perfect และนักบินก็ตายอยู่ในนั้น <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนี่มันหุ่นผีสิงเอ่อไอเบลนี่หุ่นผีสิงนะครับผม จี พี ศูนย์สอง นะ จี พี ศูนย์สอง เอ่อ Stardust Memory Stardust Memory จี พี ศูนย์สอง จัดไปทำไมต้องเป็นอันนี้วะ จะว่าไปทำไมขออันเนี้ย ใช่ boss mode นะ เนี่ยเจอ boss mode เลยถ้าเอาเนโอชิอองมาเนี่ย เกมบอกว่าไหน
では行こうか。
สามสิบกรกฎาคม
我々の戦い
ถ้าไม่เลื่อนเพราะโควิดนะ ถ้าไม่เลื่อนเพราะโควิดก็สามสิบกรกฎาคมศึกตัวร้าย
させるか。したまえ。
หุ่นผีสิงหุ่นผีสิง เบลหุ่นผีสิง
消えろ。未熟だな。切り込む。これほどとは。
หุ่นผีสิงต้องเจอกับปีศาจโซโลมอน
何を怯える。
<laughs> เออ ไอ้นี่ปีศาจเจ็ดสิบสองตัว ส่วนไอ้นั่นเจ้าของปีศาจเลยใช่ไหมเอ่อปีศาจทั้งเจ็ดสิบสองตัว ของกันดั้มบาบาทอสมามีที่มามาจากกุญแจโซโลมอนส่วนกาโต้กาโต้เขาคือปีศาจโซโลมอน <laughs> กูเป็นเจ้าของหุ่นเจ็ดสิบสองตัว
扉は
เออถ้าให้พูดถึงเออเอาแบบความเชื่อมโยงนะกูเป็นเจ้าของหุ่นเจ็ดสิบสองตัว
アルミリ
มึงอย่ามา <laughs> กาโต้บอกมึงอย่า
やらせるか。
โอ้คือโซโลมอนตัวจริง พวกเองแค่ลูกน้องข้า
純粋な力のみが成立させる真実の世界を。
เต็มเต็มนิวเคลียร์ไม้ตายโอ้เบลโดนเรียบร้อย
覚悟。
อ่าเรียกมันว่าบาเอลตลอด พี่ก็ไม่รู้หรอกมันเรียกว่าอะไรพี่ก็เรียกว่าเบลอะ <laughs> เอออาจจะเรียกว่าบาเอลก็ได้แต่พี่เรียกว่าเบลแค่นั้นเอง อย่าไปสนใจเรื่องชื่อหนังกันดั้มอ่ะ คือหุ่นบางตัวชื่อมันไม่ได้มีอยู่จริงด้วยซ้ำนะชื่อไม่มีความหมายเลยก็มีอย่างไอ้จิมแคมอฟอ่ะจิมแคมอฟมันก็ไม่มีความหมายถ้าเกิดเพราะมันเป็นคำย่อเป็นคำย่อถ้าใส่คำเต็มมันถึงจะมีความหมายเออ บางทีเขาเอาคำย่อมาจนไร้ความหมายไปเลยอ่ะโอ้ <laughs> มันเลยอย่าไปจริงจังเรื่องชื่อมากมายนะใช่ป่ะสำหรับพี่นะ
作戦ポイントへ急ぐぞ。
เบลมันจะแพ้แล้วอ่ะ
邪魔しないでもらおう。
<laughs> เฮ้ยเบลมันเหลือชีวิตเดียวเอง
昇級した
มันเหลือชีวิตเดียว
粋な計らいだな。
นิวเคลียร์ยิงไปแล้ว
そこ行け。
見せてやろう。純粋な力のみが
ไอ้นี่เล่นเกตแล้ว
真実の世界を。
นี่โดนกาโต้กาโต้ กาโต้กาโต้เราเชียร์นายเพื่อนเลย
邪魔だ。
ระดับเราเนี่ยจากวันยูซีถึงจะโหด ดูใหญ่ถึกอึกเอ้ยใหญ่ถึก อึดเร็วเออใหญ่ถึกอึดเร็ว นิยามกาโต้เลยของศูนย์สองเนี่ย
間合いが甘い。
ส่วนเบลนี่มีแต่เร็วอย่างเดียวไม่ถึกไม่ตาย ปิดฉากด้วย <laughs> สุดยอดเอ้ยยังไม่ตายว่ะอีกสิบสี่เลือดเหลือสิบสี่ยังไม่ตายยังอึดอยู่ เบลยังได้อยู่เรียบร้อยเจอโล่อยู่ดี
見事な戦術だ。幸せに。
อ่าข่าวลวงที่บอกว่า stream ในปีสองพันสิบเจ็ด <laughs> อ๋อสรุปพี่ถูกแล้วเนาะไอเบลแพ้ กาโต้ชนะแหมกาโต้เขาเป็นเจ้าของหุ่นนะทำใจ <laughs> ชื่อกูเนี่ยเป็นชื่อกุญแจโซโลมอนเลยมึงเอ้ย หุ่นน่ะจิ๊บจอยขนมาทั้งกองทัพเลยเดี๋ยวนิวเคลียร์นัดเดียวรู้เรื่อง <laughs> เจ้าว่ากาโต้บอกมึงมาทั้งเจ็ดสิบสองตัวเลยนิวเคลียร์นัดเดียวรู้เรื่องแน่นอน